สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ให้หัวข้อว่าล่าแม่มาตาลดา เพจคุยหนังชวนกันแบนแค้นฝังหุ่น จิตคุกลุ่นหมกมุ่นวุ่นวายแสน จุดชนวนความปั่นป่วนชวนกันแบน เก็บความแค้นแต่นานมาล่าแม่มด อ้างแต่ความเป็นมนุษย์สุดสะอาด แต่เอามันมาฟันฟาดทุกหยาดหยด จ้องจองล้างเรื่อยมาไม่ราลด ความช่างปั่นชวนรันทดหดหู่นัก เรื่องการเมืองและเรื่องหนังยังไม่แยก ยังเฝ้าแบกความแค้นอันแสนหนัก ใครเชื่อกรูก็อดดูหนังน่ารัก เพราะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายคล้ายคนผ่าน ดีที่คนแยกแยะเป็นไม่เห็นผิด และยังคิดว่าหนังดีเป็นที่ขาน งานราวีเหมือนกับมีขบวนการ ได้รับงานใครหรือไม่สงสัยจัง ผู้กำกับที่อยากจับสลิ่มฆ่า ไม่เห็นด่าไม่มีแผนจะแบนหนัง หรืออิจฉาที่มาตาละดาดัง อยากให้พังเพราะความชังทางการเมือง